สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องบ้านนะคะ บ้านของฉันนะคะครูเหมียวจะพาไปดูบ้านของจริงนะคะ เรามีบ้านแบบต่างๆมากมายเลย เด็กๆ พร้อมที่จะไปดูแล้วหรือยังคะ วันนี้ครูเหมียวมีบ้านนะคะ มีบ้านไม้นะคะ ที่ทำจากไม้ชั้นเดียวมาให้เด็กๆดูค่ะ เด็กๆพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ เด็กๆคะนี่คือบ้านไม้นะคะ บ้านไม้ชั้นเดียวนะคะ นี่คือทำมาจากไม้นะคะ หลังนี้นะคะ สีเขียวนะคะทำมาจากไม้ นี่นะคะ เด็กๆเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวนะคะ บ้านไม้ชั้นเดียวนะคะอ่ะฝั่งเดี๋ยวพาไปดู พาไปดูหน้าบ้านนะคะ หน้าบ้าน หน้าบ้านจะอยู่ฝั่งนี้นะคะนี่คือบริเวณหน้าบ้านนะคะ เด็กๆหน้าบ้านนะคะหนุนหลังคาอยู่ด้านบนนะคะ นี่คือบริเวณหน้าบ้านนะคะ เด็กๆ นี่คือหน้าบ้านนะคะ แล้วเดี๋ยวครูเหมียวจะพาไปดูข้างบ้านค่ะ เด็กๆข้างบ้าน นี่นะคะ ด้านข้างของบ้าน นี่คือด้านข้างของบ้านนะคะ ด้านด้านข้างจะยาวกว่าด้านหน้านะคะ เด็กๆนะคะ ไปดูด้านข้าง ด้านข้างของบ้านนะคะ เด็กๆ นี่เป็นบ้านไม้ นี่คือไม้นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันค่ะ เด็กๆ เราไปดูด้านหลังของบ้าน นี่นะคะ ด้านหลังของบ้าน ด้านหลังของบ้านนะคะ แล้วเด็กๆมาดูฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้เป็นบ้านปูนค่ะ เป็นบ้านปูนแต่ว่าเป็นบ้านเป็นแถวเลยนะคะ เป็นแถวก็คือเป็นบ้านเช่า บ้านห้องแถวทำมาจากปูนนะคะ เด็กๆ นี่ทำมาจากปูนนะคะ แล้วประกอบด้วยหน้าต่างนะคะ แล้วก็ประตู เด็กๆเห็นประตูไหมคะ นี่ประตูนะคะ แล้วบ้านจะต้องมีหลังคา ถ้าไม่มีหลังคานะคะ น้ำเข้าแน่นอน แดดร้อนแน่นอนนะคะ นี่คือลักษณะของบ้านนะคะ เด็กๆ ไม้ ส่วนประกอบของบ้านก็จะมีอะไรบ้างคะ ส่วนประกอบของบ้านก็จะมีประตูนี่นะคะ ประตู แล้วนะคะ แล้วก็จะมีอะไรคะ หน้าต่าง นี่เขาเรียกว่าหน้าต่างนะคะ แล้วตัวบ้านสีเขียวที่ทาสีเขียวนี่ทำมาจากไม้นะคะ ไม้ แล้วก็มีหลังคานะคะ มีหลังคานะคะ นี่หลังคาสวยๆนะคะ นี่คือส่วนประกอบของบ้านนะคะ เด็กๆ
บ้านบ้านบ้านเธอรู้จักบ้านของฉันไหม บ้านฉันมีประตูบานใหญ่หน้าต่างมากมายผนังเพดานสะอาดคุณแม่ปัดกวาดทุกวันตัวฉันนั้นชอบห้องนอนไว้พักผ่อนเอนกายชวนฝัน ห้องรับแขกใช้ร่วมกันเราสร้างสรรค์เฮฮา คุณแม่นั้นรักหนักหนา ห้องครัวพาให้เราอิ่มกัน ห้องน้ำเราใช้ทุกวันเราต้องมันช่วยกันรักษาเด็กๆจงจำไว้ว่า บ้านฉันพาให้เราสุขใจ บ้านบ้านบ้านเธอรู้จักบ้านของฉันไหมบ้านฉันมีประตูบานใหญ่หน้าต่างมากมายผนังเพดานสะอาดคุณแม่ปัดกวาดทุกวันตัวฉันนั้นชอบห้องนอนไว้พักผ่อนเอนกายชวนฝัน ห้องรับแขกใช้ร่วมกันเราสร้างสรรค์เฮฮา คุณแม่นั้นรักหนักหนา ห้องครัวพาให้เราอิ่มกัน ห้องน้ำเราใช้ทุกวันเราต้องมันช่วยกันรักษาเด็กๆจงจำไว้ว่า บ้านฉันพาให้เราสุขใจ
ค่ะเด็กๆ เรากลับมาที่ห้องของเราแล้วนะคะ วันนี้นะครูเหมียวพาเด็กๆ ไปดูอะไรคะ ไปดูบ้านค่ะ ไปดูบ้านมาใช่ไหม แล้วครูเหมียวก็ให้เด็กๆทำไมคะ ฟังเพลงด้วย ฟังเพลงเกี่ยวกับบ้านใช่ไหมคะ บ้านของฉันค่ะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ เดี๋ยวครูเหมียวกล่าวก่อน สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ กลับมาพบกับครูเหมียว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 อีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะ ตรงกับวันจันทร์ค่ะ สีเหลืองนะคะ วันจันทร์สีเหลือง หรืออ่านว่า Monday Monday นะคะ วันจันทร์สีเหลืองค่ะ ตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม ค่ะ ยี่สิบสาม นะคะ ยี่สิบสาม เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ครูเหมียวจะพาเด็กๆไปเรียนรู้หน่วยที่เก้านะคะ หน่วยที่เก้า สาระที่สอง เรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กค่ะ อะไรเอ่ย เรื่องบ้านของฉันสอนโดยครูเหมียวเองนะคะ เดี๋ยวเราไปรู้กันเลยค่ะ ว่าบ้านของฉันเป็นอย่างไร วันนี้จะพาเด็กๆไปเรียนเรื่องที่หนึ่งนะคะ เรื่องอะไร แบบของบ้านและส่วนประกอบของบ้าน พร้อมที่จะเรียนแล้วก็ไปกันเลยค่ะ เมื่อตอนต้นคลิปครูเหมียวพาไปดูตัวอย่างบ้านของจริงใช่ไหมคะ แต่ครูเหมียวพาไปดูไม่ครบนะคะ เพราะว่าแถวบ้านเรานะคะ ไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมีอะไรไปดูกันเลยค่ะ ไม่ค่อยมีคอนโดค่ะ คอนโดมิเนียม นี่อะไรคะ บ้านปูนครูเหมียวพาเด็กๆไปดูบ้านปูนแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ บ้านไม้ เมื่อเช้านี้ครูเหมียวพาไปดูบ้านไม้ ทาวน์เฮาส์ไม่ได้พาไปดูทาวน์เฮาส์ค่ะ เพราะว่าแถวบ้านครูเหมียวไม่มีทาวน์เฮาส์นะคะ แล้วถ้าครูเหมียวไปถ่ายทำที่บ้านคนอื่นเนี่ย เดี๋ยวเขาจะว่าเอานะคะ ต่อไปบ้านทรงไทยค่ะ บ้านทรงไทยครูเหมียวไม่ได้พาไปดู ถ้าเกิดเราพาไปดูบ้านคนอื่น เขาจะว่าเราได้นะคะ เดี๋ยวเด็กๆไปดูกันเลยค่ะ รายละเอียดของแบบบ้านต่างๆเป็นอย่างไร เราไปดูแบบแรกก่อนนะคะ คอนโดมิเนียมนะคะ คอนโดมิเนียมเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูภาพประกอบนะคะ โอ้ค่ะ คอนโดมิเนียมนะคะทำมาจากปูนนะ วัสดุอุปกรณ์หลักๆทำมาจากปูน แล้วก็กระจกนะคะ กระจกจะมีส่วนประกอบมากที่สุดเลยนะคะของคอนโดมิเนียมนะคะ ไปดูภาพเลยค่ะ นี่คอนโดมิเนียมมีลักษณะพิเศษคือสูงค่ะ สูงมากเลยนะคะ อยู่ใจกลางเมือง อย่างเช่นกรุงเทพนะคะ แล้วก็แบบนี้เห็นไหมคะ คอนโดมิเนียมมีหลายชั้นเป็นร้อยชั้นเลยค่ะนะคะ นี่เห็นไหมคะ สูงมาก เด็กๆจำไว้เลยนะคะจำไว้ในในมโนภาพของตัวเองเลยว่าคอนโดมิเนียมจะสูงมากนะคะ มีหลายชั้นแล้วจะมีกระจกเยอะๆค่ะ แบบต่อไปนะคะ เป็นแบบบ้านปูนนะคะ บ้านปูนชั้นเดียว มีแค่ชั้นเดียว วัสดุหลักๆเลยทำมาจากอะไรคะเด็กๆทำมาจากปูนค่ะทำมาจากปูนเลย วัสดุหลักๆทำมาจากปูนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภาพค่ะ นี่คือบ้านปูนชั้นเดียวเห็นไหมคะ นี่ตรงนี้คือบริเวณที่ใช้ปูนนะคะ จะส่วนใหญ่จะใช้ปูนหมดเลยนะคะ นี่ค่ะนะคะ ฉาบด้วยปูนก่อด้วยปูนนะคะ แล้วก็ทาสีสวยงามนะคะ เป็นบ้านชั้นเดียว บ้านแบบนี้มีทั่วๆไปค่ะ มีทั่วๆไปเอ่อมีเกือบทุกหลังคาเรือนนะคะ ที่เป็นบ้านปูน ส่วนใหญ่เขาก็จะนิยมกันนะคะ ปลูกแบบบ้านปูนชั้นเดียวนะคะ แบบต่อไปค่ะ เป็นบ้านทรงไทย บ้านทรงไทยนะคะ วัสดุหลักๆ คือทำมาจากไม้ค่ะทำมาจากไม้ เดี๋ยวเราไปดูภาพเลย นี่นะคะ บ้านทรงไทยเห็นไหมคะ ส่วนใหญ่จะทำมาจากไม้ แล้วลักษณะพิเศษก็คือจะมีจั่ว จั่วแหลมๆ จั่วแหลมๆแบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็มีมีลวดลายสวยงามแบบนี้เขาเรียกว่าบ้านทรงไทยนะคะ เป็นบ้านสมัยโบราณนะ เมื่อสมัยโบราณนานมาแล้ว นิยมปลูกบ้านทรงไทยทุกหลังคาเรือนเลยค่ะ เป็นบ้านแบบไทยนะคะ มาจากไทยนะ ทรงไทยคือบ้าน เป็นบ้านเอกลักษณ์ของประเทศไทยเรานะคะ ค่ะ แล้วไปดูหลังต่อไปเป็นยังไงคะ บ้านทรงไทยทำไมน่าอยู่ไหมคะ สวยมากเลยใช่ไหมคะ มีลักษณะค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ บ้านทรงไทย มีหลายหลังอยู่ในบ้านหลังเดียวนะคะ แบบต่อไปค่ะเป็นบ้านไม้นะคะ บ้านไม้ชั้นเดียวนะ บ้านไม้ชั้นเดียวส่วนใหญ่นะคะ วัสดุหลักคือทำมาจากไม้เช่นเดียวกับบ้านทรงไทยนะคะ แล้วเป็นยังไงคะ นี่คือบ้านไม้ค่ะ บ้านไม้ทำมาจากไม้ออกแบบหลากหลายรูปแบบได้ แต่ที่สำคัญไม่มีจั่วแหลมๆนะ ไม่มีจั่วไม่มีไม่มีลวดลายนะคะ อันนี้คือเรียกบ้านไม้ไม่ใช่บ้านทรงไทยนะคะ บ้านไม้ นี่ค่ะ แบบนี้ค่ะ บ้านไม้จะทำมาจากไม้ทุกอย่างเลยเห็นไหมคะ นี่ไม่ใช่บ้านทรงไทยนะคะ เป็นบ้านไม้ชั้นเดียวนะคะ ค่ะ แบบต่อไปเป็นทาวน์เฮาส์ ทาวน์เฮาส์ส่วนใหญ่ก็ทำมาจากปูนนะคะ วัสดุหลักๆก็ทำมาจากปูนนะคะ แล้วนี่ค่ะ ทาวน์เฮาส์ลักษณะบ้านจะอยู่ติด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 กัน หนึ่ง สอง สาม บ้านจะเป็นติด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 กันแบบนี้เขาเรียกว่าทาวน์เฮาส์นะคะ ลักษณะแบบนี้ทาวน์เฮาส์นะคะ เด็กๆได้เรียนรู้บ้านแบบต่างๆไปแล้วนะคะ เด็กๆต้องจำนะคะ เพื่อจะไปทำแบบอะไรคะ แบบฝึกหัดของเราเองนะคะ เมื่อเด็กๆรู้จักแบบบ้านต่างๆไปแล้ว เมื่อเช้าคุณเหมียวก็บอกว่าบ้านมีส่วนประกอบอะไรบ้างใช่ไหมคะ เรามีบ้านหนึ่งหลังเนี่ย เราจะต้องมีส่วนประกอบอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เด็กๆไปดูส่วนประกอบของบ้านกันเลยค่ะ ดูสิคะว่าส่วนประกอบของบ้านหลักๆมีอะไรบ้าง นี่ค่ะ เขาเรียกว่าหลังคา ส่วนตรงนี้เขาเรียกว่าประตู แล้วนี่เขาเรียกว่าหน้าต่างค่ะ นะคะ หลักๆเลยนะคะ บ้านนะคะจะต้องมีสามส่วนหลักๆนี้นะคะ มีหลังคา มีประตู มีหน้าต่างนะคะ ถ้าไม่มีสามอย่างนี้นะคะ บ้านเราก็จะโล่งโจ้งนะคะ ไม่มีหลังคาคลุม ฝนตกมาเราก็เปียก แดดออกเราก็เปียกนะคะ ถ้าไม่มีประตูนะคะ เราเวลาเราไปไหน ประตูไม่มีเรามีข้าวของอยู่ในบ้านขโมย ก็เข้าบ้านเราได้ง่ายๆเลย สัตว์มีพิษก็เข้าบ้านเราได้ง่ายๆเลยนะคะ แล้วถ้าเราไม่มีหน้าต่าง ถ้าบ้านเราไม่มีหน้าต่างเลย บ้านเราก็จะอากาศไม่ถ่ายเท บ้านเราก็จะมืดจะทึบจะร้อนนะคะ เราก็อยู่ไม่ได้นะคะ ร้อนทำยังไงติดแอร์ แต่ว่ามันก็จะอึดอัดนะคะ ถ้าไม่มีหน้าต่างค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะ ว่าทำไมเราถึงมีบ้าน ใช่ค่ะ เราต้องมีบ้าน เพราะบ้านเป็นที่อยู่อาศัยนะคะ ให้เราอาศัยได้หลบฝน หลบร้อน หลบหนาว หลบอะไรคะ อันตรายต่างๆนะคะ จากโจร จากสัตว์มีพิษนะคะ แล้วถ้าเราไม่มีบ้านอยู่ เราก็จะเป็นคนเร่ร่อนนะคะ ไปนอนที่ไหนคะ นอนริมถนน นอนใต้สะพานลอย แบบนี้เราไม่มีบ้านอยู่ อันตรายมากนะคะ บ้านก็เลยมีประโยชน์เอาไว้ใช้อะไรคะ ใช้เป็นที่อยู่อาศัยสำหรับเรา แล้วเด็กๆล่ะคะ เด็กๆมีบ้านแบบไหนบ้างเอ่ย เด็กๆลองไปดูสิคะ ลองออกไปข้างนอกค่ะ ไปดูสิคะว่าบ้านเราเป็นบ้านอะไร บ้านไม้ บ้านปูน คอนโด หรือว่าทรงไทย หรือว่าทาวน์เฮาส์ ออกไปดูเลย ออกไปดูเลย ไปดูแล้ว ถามคุณแม่ด้วยนะ ว่าคุณแม่คะ คุณแม่คะ บ้านของเราเป็นแบบไหนค่ะ เดี๋ยวครูเหมียวมีตัวอักษรภาษาอังกฤษมาฝากเด็กๆด้วย ไปดูกันเลยค่ะ